มาทางด้านนี้
เพราะว่าขาดแม่ เหมือนแม่แตก ขาดแม่เหมือนแม่แตก ชีวิตคงแหลก ล่มสลาย
อะไร
ถ้าขาดพ่อเหมือนพ่อหัก
พลังอ่ะลิเก
ขาดพ่อเหมือนพ่อหัก คงทุกข์ยากสุดบรรยายเจ้าเอ๋ยมุนพา เดินมาอย่างมาไม้ มาตามหา พ่อแม่ อยากรู้แน่ อยู่ที่ไหน เดินมาถึง กลางทาง ใจที่หวัง เอาไว้
พ่อ มีคนมา
ใครวะ ล่า
ขับคน เขาหรือพ่อ เฮ้ย คน คนมา ไม่ต้องเอาลิงเข้ามาในเมืองแล้ว
ตะลึงจ้องมองหน้า ตะลึงจ้องร้องถามว่า มาโฆษณาเรื่องอะไร
มาปิดป้ายไม้ประกาศ มาปิดป้าย
เฮ้ย
ไม้ประกาศองค์จอมกษัตริย์ท่านได้ตัดชัย
สั่นใช่
ฝีมือใครเก่งหรือว่าเจ๋งจริง
อย่า
ฝีมือใครเก่งหรือว่าเจ๋งจริง จะได้องค์หญิงจันทอะไร
ก็
จันทราไรเป็นใครเล่า
ถามว่า
จันทราไรเป็นใครเล่า
บอกไปลูก
จงบอกกับเรา เราอยากจะไป
อยากจะไปไปที่เชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนา แผ่นดินไม่ไร เอาไปพุทธาฉันคงจะหาผัวใหม่ได้ดีเออ เออ เออ
โอ้ โกง
จ๋า
ท้องอืดทำไมไม่บอกพ่อล่ะลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกฉันรอ
คนสองเสียงคบไม่ได้ จ้า ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับพระเอกสอนราม
ขอบคุณครับ
ลุกแล้วเดี๋ยวมาทางด้านขวาด้วยเอาน้องบาสรับรางวัลเหรอครับ เปล่าเก็บไปของให้เขา
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมียาขู่ด้วย
อย่าขู่
หยิบให้หยิบให้หยิบให้พ่อมึงขวดนึงเนี่ย
ไม่อ่ะ
จะได้ขี้โล่งๆหน่อย เหมือนไม่ค่อยได้ขี้ในพุงแก
บ้า ไม่ต้องแล้วรุ่นนี้
ใช้จอกเอาไง
ว่าไงลูก
อ่ะพ่อ
ได้เล่นเฟิร์สเล่นเฟิร์สชุ่มคอ
เดี๋ยวพอลุงเป็นอะไรกันเล่า เดี๋ยวพอลุงเป็นอะไรกันเล่า จะบอกกับเรา
แม่ ดูดดีซะด้วย
หน่อยได้ไห
ถ้าอยากจะรู้จะบอกเรื่องจริง ถ้าอยากจะรู้กูจะบอกเรื่องจริงว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
อ้าว จริงเหรอครับ
ไอ้อม
ฮะ
ถึงว่า
ว่าอะไรเขา
มีผมหน้าม้าด้วย
แกเป็นผู้หญิง
ผู้ชายลูก
เออ
เป็นผู้หญิงเหรอครับ
ผู้ชายลูกผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
กูถ่ายมันกูถ่ายหน่อย
อย่าเดี๋ยวกระเด็น เอ๊ะแกเย็บเป้ายังเลยงานที่แล้วเนี่ย
เอ๊ะมาแล้ว ผู้ชายลูก
ผู้ชาย
อ้าวแล้วพี่บอกว่าเป็นผู้หญิง
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นนะอ่าล้อเล่น
โอ้ล้อเล่เล่หรือลุงจ้า ล้อเล่เล่หรือลุงจ้า ผมมือพาขอใคร
เป็นไรลูก
โอ้ลุงจ้า พา ไป เอ้ยในเมืองหลวง
ลงนี่เจอแล้ว
ใครวะ
ไอ้น้องมาจากไหนเนี่ยฮะ
สวัสดีครับลุง
อ๋อหวัดดีฮะ
สวัสดีครับสิ
หวัดดีฮะ
วัน
หวัดดีครับ
เอ๊ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายฮะ
ผู้ชาย ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
เออ
ครับลุง
ไอ้หนูมึงสงสัยอะไรกูจังเลยลูกฮะ
แล้วเห็นผมข้างหน้าแล้วผมไม่มั่นใจครับ
อ๋อมันมันเทลงลูก
ซีดานซีดาน
อ๋อ
อย่าไปมองข้างหน้าที่หลังก็มองข้างหลังนี่
ผมมีโบ
มีโบ
เออลุงครับลุงมาเป่าประกาศหาคนดีมีฝีมือ
เออ
โบกระจุก
ใช่ไหมครับลุง
ใช่ลูกแล้วไอ้เป็นใครเนาะ
ผมจะบอกลุงให้รู้เลยว่าตอนนี้ลุงเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับลุง
ไม่ผิดหวังยังไงวะ
ใช่ครับก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมบุญพา เพิ่งจบเรียนจบมาจากสำนักดาบของท่านอาจารย์ธรรมโชติอย่างสดๆร้อนๆเลยครับ
เออ
วิชาเพลงดาบเพลงทวนเนี่ยผมได้หมดทุกอย่างเลย
พูดจริงเปล่า
พูดจริงครับลุงลุงไม่ผิดหวังแน่
ไม่น่าเชื่อ ไอ้ไอ้โกมึงพิสูจน์เนี่ย
พิสูจน์ได้เลยครับลุงผมพูดจริงครับผมไม่โกหกหรอก พิสูจน์ได้เลยครับพี่
โอ้ท่าทางจริงของมัน
เป็นไง
ตัวยังอุ่นอยู่เลย สงสัยเพิ่งออกมาจากไมโครเวฟ
จะบ้าหรือไงคนไม่ได้ไก่ย่าง แน่ไอ้หนอ
ครับลุง
บุญพาใช่ไหมลูกถ้าเองอยากเข้าไปเข้าไปได้
เออ
แต่ต้องผ่านด่านลุงไปก่อนว่าฝีมือเองเนี่ยจะพอจะเป็นทหารได้หรือเปล่า
ลุงพูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าลุงต้องการที่จะทดสอบฝีมือของผมบุญพาใช่ไหม
เอ้ามันก็ต้องมีกันหน่อยสิวะ
อ๋อได้เลยครับลุงเรื่องนี้นะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าผมบุญพาเนี่ยหนักไม้หนักมือเกินไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะ
เอ้ยไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจถ้าใจมึงถึงมึงก็ชนะกูได้ละโว้ย
ครับลุงได้ครับ
เออ
เก่งหรือเปล่า
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ครับครับ
เอาเก่งเข้ามาสิล่ะ
อ่าเข้ามาเลย
เป็นผู้หญิงมาเลย
ขอเพลงมันๆหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บัวลอยบัวลอยบัวลอยหน่อย
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยผู้ชายเอออ๋อ
บัวลอยเนี่ยบัวลอยบัวลอยบัวลอย
เอาวะ
บัวลอยตีบัวลอยหน่อย
โอ้ มาเนี่ย โอ้มีเพลงบัวลอยด้วย
เอาหูมันหนีบหูกู
เฮ้ย ลุงครับเต้นก่อนก็ได้แล้วค่อยสู้
เอามาลูก เฮ้ยพ่อกูไอ้กลมคิดอะไรกูวะเนี่ย
เฮ้ย
เล่นไป
ไอ้มีแค่นี้เองเหรอวะไอ้หนู
ไหวไหมน้องไอ้มันเต็ม
ไหวครับไหว
ที่เลย
ที่
ไหวมากเลย
เอามาเลย
เรียกว่าสามลุมหนึ่งโอ้ โห ทำเขาได้ดีครับพอโดนเขามั่ง
เป็นไงเป็นไง ไอ้อมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างจุกจุกจุก
นี่จะโก เอาแล้วครับตอนนี้เป็นหน้าที่
ไอ้หนู
ลูกกับหลานนะครับนี่ เห็นอาการนี้คุณปู่ไม่ค่อยดีครับ
โอ้ยไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยจุก
โอ้โห นี่ทำเหมือนเล่นไก่ชนเลยครับพี่น้องหิ้วกันแต่งน้ำมาครับแล้วเอาผ้าชุบน้ำนี่ประคบหน้าประคบหัวคิ้วนี่ ไหนเอาน้ำให้แดกหน่อยดิจะได้ชื่นใจ นี่ครับ นี่โอ้โหเสลดเต็มปากเลยครับนี่ผ่านเสลดออกหน่อย เฮ้ย หวานเจี๊ยบ นี่ครับโอ้โหไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยพ่อ
ลุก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 
ไอ้ มันหนีไปแล้ว
เอาครับ
มันหนีไปแล้วมันเก่งว่ะ
ทำทำเหมือนไก่เลยครับนี่
ไหวป่ะ มันเก่งอะมันหนี
พอพอมีแรงขันไหม
หันเลย
โอ้โห
แกรูปร่างเหมือนไก่ตกมันว่ะ
โอ้โห
แก เอาไปจู้ไก่หน่อย
เฮ้ย
เออมันเก่งว่ะลุงเอ้ย
เฮ้ยมึงแข่งกับกูอ่ะ
เออ
สู้ไม่ได้
อ่ะทำไงดี
ใครงั้น กูก็
ฮะ
หาเรื่องไม่เอามันไป
หาเรื่องแมวมันไปไอ้กลมไอ้กลมหาเรื่องนักเลง
อ่ะ
พี่เป็นไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ครับพี่
ชื่ออะไร
ผมบุญพาไงครับ
ไอ้พา ลุงเขาให้กูมาหาเรื่องไม่เอามึงไป
อะไรนะครับพี่
ลุงให้กูมาหาเรื่องไม่เอามึงไป
มาให้มาหาเรื่องไม่เอาผมบุญพาไป
เออ
อ้าวแล้วก็ ฝีมือผมบุญพาไม่ดีเหรอครับ
ดี
ก็ดีแล้วแล้วทำไมไม่พาผมไปเป็นทหารในเมืองล่ะครับลุง
แต่เก่งกว่าลูกเขาเขาไม่ชอบ
เอาแบบนี้ แบบนี้จะมาเป่าประกาศหาคนดีมีฝีมือทำไมล่ะครับลุง
แล้วมึงก็เดินเข้ามาในป่าทำไมอ่ะเขาจะเอาลิงเข้าไปมึงมาทำไม
ว่าไง โตรู้เรื่องราว
เดี๋ยวก่อนลุงเนชโก
เดินส่งเดชส่งเจ้างูถกขาใจ ไอ้
ที่พี่เขาพูดมาเนี่ย
มึงคุยกูไหมเนี่ย
มันจริงหรือเปล่าครับลุง
จริงสิวะมา
ถ้าทำแบบนี้เขาก็เรียกว่าโกงกันสิ
เอ้ย มึงว่าใครโกงไอ้พา
ผมว่าลุงโกงผมไง
ว้าวว้าว
ใช่ครับ
เอาเอาแม่งเลย
อ้าว เออโอ้ยแม่มึงทำไม
มา
เสียทีที่มียศ เป็นถึงขุนพล แต่กลับหลอกเด็กวัดอย่างกูได้
ทำไมวะ
วันนี้กูบุญพามาคนเดียวดาบเล่มเดียว กูบุญพาก็จะขอสู้ตายแต่พวกมึงมากันสามคนถ้าคิดจะลุมเขาเรียกว่าพวกหมาหมูเว้ย
เฮ้ยมึงพูดอะไรพา
เออใจเย็น
พูดเกินไปเลยพาเออถูก
ใจเย็นก่อนสิวะเออ
มึงพูดอย่างงี้มึงก็ว่าพ่อกูเป็นหัวหน้าหมาสิวะ
เอา นี่นะต่อย กูไม่รู้เรื่อง พูดอะไรไม่ได้ดูเลยพ่อมึงนะพูดอย่างนั้นได้ไงมึงพูดอย่างนี้มึงก็หาว่าพ่อเป็นหัวหน้าหมาใช่ไหม มึงก็ลูกหมาดิ เออแต่กูดีหน่อย เป็นแค่หลานหมา กันนี่ดิ
ก็หมาเหมือนกันนะ มึงไม่เล่นกับกูเลย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ไอ้คนคนนิ่งชะกุท่านก็ อายุมากแล้ว
ไม่สน
เหมือนนกกุลทองนกแก้ว พูดมาแล้ว จงจง
ไม่สน
พูดจงจงไม่เป็นจริง มาทำเป็นลิง หลอกเจ้า ท่าน คิดมาหลอกเสือดาวหรือไอ้เท่าเสือโครง
ไป
ท่านมียศ ถึงคุณพล
เซ็ตผมไว้พ่อ
แต่เมื่อเป็นคนอันธพาล มึงทำชั่ว จนหัวล้านโตจนกระบาล หัวลง
เกี่ยวไง
มึงเล่น ลิเก ชอบหลอก ต้องไล่ มึงออก จากโร
เอ
ง
อจะไล่ออกออกไปเลยลุงเชื่อหนู
เอากูอยู่ไหนอ่ะ
แล้วแต่มึงเลย
ออกไปเลยพ่อ
นั่นแหละกูอยู่นี่แหละ
อย่าไปแคร์มันเราออกไปเลย
ออกไปไม่ได้แดกอะไรล่ะ มีเกลือ แดก
เอ้ยเอ้ยมึงว่ากูเป็นโกงเหมือนยุยงพยายาม นี่กูอยากจะฆ่า สอนราม
ลองดูสิว่า
และเป็นผู้นำที่โลก ทั้งหมดรัก ดวงแก้ว เลี้ยงกูมาแล้วก็ฆ่าหมด
อีชั่ว
ถ้าปล่อยให้กู
อีสารเลว
ต้องอด
อีทรพี
ฆ่าให้หมดทั้งขยงไอ้เหี้ย
อีดอกกระทู
อะไร
แกไปฆ่าคนรักกระดวงแก้วได้ไง
อะไรมึงเนี่ย พูดอยู่เฉยๆ
แกยืนตูดให้มันตรงๆหน่อยดิวะ
ต้องฆ่าให้หมดทั้งขยง
ทั้งแหลงหนักตันยูเลยมึงเนี่ย
ไม่ยอมให้กูเป็นนางเอก
เอ็น นางเอกอะไร
เป็นพระเอก
อ๋อใช่ผู้ชายเหรอ
เออเราเป็นผู้ชายผู้ชาย
โอ้ยไม่ยอมให้กูเป็นพระเอกเห็นกูเป็นเด็กลูกไม่หล่อ ทั้งทั้งก็พร้อมพร้อมพอจากอีกทั้งคอก็ละโห แล้วก็คอก็ละโห
ทางนี้มาทางนี้มา
แล้วก็คอก็ละโห
ตูด
แล้วก็คอก็ละโห
เฮ้ย
ตูด มึงมาว่ากูเป็นโกงลูกเล่นในโรงลิเก มันจะต้องใช้เล่ห์กลโกง หลานลงกระจับ
เอาละลงกระจับนะครับตอนนี้
ไอ้พา
เอาเฮ้ย
มึงมาเอามาเลย
ไหวแล้วครับลุง หมาหมูไม่ได้นะ
ก่อนนัดก่อน ลืมนัดเลยเดี๋ยวกูส่งสัญญาณนะ มึงหาอะไรทุ่มหัวไว้เลย
หัวไอ้ทุ่มหัว
เป้าหมายครับ
เสียงใครกรี๊ดอ่ะ
และแล้ว เจ้า ก็ถูกทำร้าย
โอ้โห ขอให้มีดบาดลิ้น